ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ อันนี้ผมได้เลี้ยงไว้แบบนี้ครับ เลี้ยงไว้ทั้งลูก ตอนนี้รากก็จะเริ่มโผล่แล้วล่ะครับ เริ่มเห็นรากน้อยๆแล้ว ทีนี้พอได้รากปุ๊บ ผมก็จะมาปอกนี่เนาะ ออกเลย ให้เป็นแนวนี้ครับ แล้วก็จะโยกรากประมาณจังซี่ครับ แต่ว่าตอนนี้มื้อนี้ได้เวลากรีดแล้วครับ เขารัดยอดแล้ว ผมจะเอาเขามากรีดครับ นี่คือเลี้ยงคาลูกครับ บ่ปอกครับ ประมาณเดือนกว่าครับตัวนี้ รากเริ่มโผล่ออกตรงนี้แล้วครับ ก็เอาไปวางไว้ตามดินครับ บ่ได้วางไว้นั่น ก็วางไว้ตามดินในกระถางคือกันครับ รอให้รากเขาออกมาครับ แต่นี่ตอนนี้รากมันออกยังบ่ยาว เราก็ยกมาเฮ็ดได้เลย แต่คันรากออกแล้ว เราก็ต้องยกมาเทิงกระถางครับ แต่ว่ามื้อนี้ได้เวลากรีดแล้วครับ นี่ครับ หุ้มเบิดแล้วครับ ผมสิมากรีดครับ ฝากเพื่อนๆเบิ่งแล้วก็กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์แหน่เด้อ ช่องประภาสบอนไซ อ่ะ มาเริ่มกันเลยครับ อันดับแรกก็เอาตัวนี้ก่อนเลยครับ ทำความสะอาดตรงโคนก่อนเลย มีดคมครับ เพิ่งเปลี่ยนใบใหม่ครับผม ใบเปลี่ยนได้ครับ หาซื้อได้ครับ ใบเปลี่ยนได้ ถ้าคนบ่ถนัดก็เอาคัตเตอร์ก็ได้ครับ แต่คัตเตอร์มันใหญ่ มันจะเข้าหน้างานบ่ค่อยได้ครับ สิบ่ค่อยสะดวกปานใดครับ เราสามารถแต่งได้ทั้งที่มันคาเปลือกอยู่ก็ได้ครับ บ่จำเป็นต้องปอกเบิดเลย ค่อยว่า ค่อยสิสะดวกต่อการแต่ง เราแต่งได้ครับ เราอยากลองเบิ่งแบบนี้ เราก็เฮ็ดเบิ่งแบบนี้ครับ กรีดได้คือกันครับ อันนี้เขาหลายแล้วก็เลยเอาเขามากรีด รู้สึกว่าจะสูงครับ ก็เลยฟ้าวเอามากรีดไว้ บ่ปล่อยให้สูงครับผม บางเทื่อผมบ่อยู่บ้าน ไปบ้านได้ ออกจากบ้านไปธุระได้หลายมื้อก็กลับมาก็ยาวไปคือกันครับ ต้องฟ้าวกลับมากรีดไว้ครับ ย้านมันเสียรูปเสียทรงครับผม แต่คาลูกสิยากกว่าแน่หน่อยหนึ่งเด้อครับ เพราะว่ามีความสูง ปรับได้หลายระดับครับ มีด เอาให้สั้นลงกว่าเก่าก็ได้ครับ นี่ครับ พอตัวใต้แล้ว เฮาก็สิมากรีดลงอีกนี่จากที่ขาวๆครับ เอานี่มาหอดนี่ขาวๆนี่แหละครับ ถ้ายากกาบ่ถือเขาก็ฉีกลงมาจังซี่เลยครับ ฉีกจังซี่ครับฉีกลงมาเลย เขาก็เริ่มตัดจากเขาจะเอาจากหม่องไหนเขาก็เริ่มตัดเลยครับ เขาจะเอาจากหม่องนี้เขาก็ตัดจากตรงนี้เลยครับนี่ มันจะง่ายกว่าครับ นี่ครับ คอยเฮ็ดไปครับใจเย็นเฮ็ดไปบ่ต้องฟ้าวเพราะว่าเราบ่มีงานเราเอาเวลาว่างมาเฮ็ดครับ เฮ็ดเวลาว่างเป็นความสุขอย่างหนึ่งจากการเลิกงานมาครับ นี่ครับแต่งไว้ งาออกมาทางออกมาจังซี่ครับ คือที่ป้องกันการโดนต้นเราจะได้มองเห็นลำต้นครับ นี่เลยครับ ครับ สังเกตว่าครับนี่อ่อนเลยเด้นี่ ซูนแห้งบ่ได้เด้จอบแต่สิหักได้ครับตรงนี้ ถ้าบ่หักจากมือเฮาเองที่เฮาเฮ็ดเนี่ย พวกมด พวกแมลงต่างๆที่ชอบกินน่ะ แม้แต่หอยทากก็ขึ้นมากินครับ นี่คือ ขั้นตอนสุดท้ายเลยครับตัวนี้ครับที่หุ้มยอดอยู่นี่ยอดครับนี่ ตัวนี้คือยอดใหม่ครับ ออกมาแล้วครับ บานบ่ได้เพราะว่าตัวนี้บีบอยู่เราต้องมาเอาตัวนี้ออกให้ครับ จังซี่เลยครับ เริ่มจากตรงที่ว่ามันมีขนน้อยๆนี่แหละตรงนี้แหละต้นเป็นจุดเริ่มต้นของเขาครับ ก็ เอาไว้สำนี้ครับ นี่ครับ เขาก็กลับมากรีดฝั่งนี้รับกัน นี่ครับเพื่อนๆปึ๊บเอามาไว้สำนี้ครับ คันเลื่อยไปก็นั่นเดี๋ยวที่บ่มีตัวใดประคอง แค่ให้มันออกสิเขาก็สูงไปบ่ได้แล้วครับ นี่เลยครับ นี่ครับ นี่แค่มองใส่เท่ากับเราเลยเราองสีเลยครับ แต่ผมว่า แนะนำอยากให้เหลาบันไดเพราะว่าถ้าเหลาปุ๊บ แผลบาดแผลจากเหลาเนี่ย มันจะเฮ็ดให้ดำครับ เพิ่มอีกจักหน่อยก็ได้ครับนี่คือใบแรก ที่สิหุ้มลำต้นไว้เขาเอาจากตรงนี้เลยครับจุดหุ้มเขาแล้วครับนี่ นี่ครับ นี่ ระวังที่สุดแล้วครับตอนนี้มาถึงตอนนี้ต้องระวังที่สุดแล้วครับ เพราะว่าอ่อนแล้วเด้ อ่อนมากแล้ว เนี่ยกรีดแล้ว เขาก็เอาไปไว้แดดคือเก่า เอาไปไว้แดดคือเก่าเขาก็ มันจะได้แข็งไวพอถึงแสงแดดมันจะแข็งไวครับ นี่แหละตัวนี้ผมจะเอาไว้ก่อนตัวนี้ผมจะเอาไว้ก่อน นี่ครับตัวนี้ผมจะเอาไว้อีกทีก่อน ให้ซอยประคองตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็หมายถึงว่าเสร็จสิ้นจากการกรีดครับ ที่เอาไว้ประมาณนี้ครับ ผมที่เลี้ยงไว้จนหากยาวซะก่อนผมก็จะมาปอกแล้วตกแต่ง อาจจะเป็นเครื่องลูกหรือว่าจังได้เบิ่งสถานการณ์รากก่อนครับคันรากได้ก็ ว่าไปตามรากครับ นี่แหละเนาะเพื่อนๆเนาะบ่มีหยังหลายเนาะ ได้เข้ามาเบิ่งแล้วก็ ให้กำลังใจในเด้อครับฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์ในเด้อครับช่อง ประภาส มะพร้าวบอนไซครับเพื่อนๆสวัสดีครับ